สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube ช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ลิ้นพันหมดแล้ว งง <laughs> ว่าไม่รู้จะขึ้นชื่ออะไรดีก่อนนะครับ อยู่กับช่างเก่งนะครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส 0929712788 นะครับผม ยินดีต้อนรับ เข้าสู่การ กระทำชำเราโตโยต้าแคมรี่ ปี 07 นะครับ แคมรี่ 07ทำหลายอย่างนะครับ <laughs> ทำหลายอย่าง อันนี้รื้อตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ นี่โบแล้ว ครับโบแล้ว เดี๋ยวพาไปดูตู้แอร์นะครับ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าพามาดูภายในรถก่อน <laughs> นะครับ เนื่องจากว่าคันนี้ สายไฟอุปกรณ์สื่อสารเยอะมากนะครับ ทุกทีผมจะรื้อแบบ ตวัดอย่างเงี้ย แล้วก็คลายน็อตข้างล่างนะครับ แล้วก็เอ็นมานะครับ มันจะยกออกทั้งชุดได้เลยนะ มันจะยกออกทั้งชุดได้แต่ทีเนี้ยก็คือคันนี้สายไฟมันเยอะนะครับ คืออุปกรณ์เสริมเขาเยอะมากเลย ผมก็เลยต้องรื้อออกมาแบบแนวนี้นะ ทุกทีอ่ะมันจะตวัดพวกนี้ปลั๊กมันถอดได้นะครับ นี่ถอดมายันนี่เลย นะครับ ถอดมาตรงเนี้ย แล้วก็ยกไปทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งคอนโซลอ่ะ แล้วก็ไปนั่งแยกออกข้างนอกนะครับ แต่นี้ผมต้องแยกทีละอย่างนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เยอะ นะครับ อุปกรณ์ที่ว่าใส่เพิ่มมาเยอะนะครับ แล้วก็ต้องถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ต้องถ่ายรูปเอาไว้ ไม่งั้นจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มาเจอตัวนี้นะครับ ชุดกล่องฟิวส์อ่ะ กล่องฟิวส์ด้านข้างนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องไหมนะครับ ก็จะเจอ นี่ นะครับ เนี่ย แบบนี้ไฟ ไม่มันจ่ายไม่ได้นะครับ อุปกรณ์บางตัวอาจจะมีปัญหานะ นี่นะครับ นี่ เขียวเลย แบบ เฮ้ย ไม่ นี่ครับ มันเขียวแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้อันเล็กเนี่ยก็คือ มันแทบจะนี่แล้วนะ ต้องขัดขัดถูๆนะครับ หรือไม่นะฮะ ก็ต้องต่อแบบ ต้องต่อค่อมสองเส้นนะครับ สองเส้นเนี่ย ค่อมมาแล้วก็ทำปลั๊กต่างหากนะครับ แต่ไม่ตัดนะ แบบว่าค่อมออกมาแล้วก็ทำปลั๊กต่างหากนะครับ กันไว้อีกชั้นหนึ่งครับ เผื่อไฟมันเดินไปแบบว่าเดินไม่สะดวกหรือว่าไม่ผ่านเลยนะครับ การสัมผัสไม่ได้ ปกติมันจะขาวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย แต่อันนี้ นี่อันนี้ขาวอันนี้เขียวแล้วนะครับ มันจะกรอบนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันโดนอะไรนะน่าจะโดนไอน้ำหรือว่าอะไรมาสักอย่าง ปลั๊กพวกนี้ก็ยังไม่ได้ถอดดูนะครับว่ามันจะนั่นไหมอันนี้เป็นปลั๊กประตู ปลั๊กประตูไม่มีปัญหาหรอกครับ อันนี้ปลั๊กเข้ากล่องนี้นะครับกล่อง body นะครับ กล่อง BCM body นะข้างหลังก็จะมีแผงวงจร นะครับนี่ ข้างหลังก็จะมีฟิวส์อีกนะ ฟิวส์ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกกระจกไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าบางคนหาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอครับลองหากล้องส่องด้านหลังกล่องนะครับส่วนมากมีเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ มีฟิวส์ main อยู่ข้างหลังนะกันไว้อีกชั้นนะครับ รถพวกนี้จะมีฟิวส์คั่นทุกตำแหน่งนะครับยกเว้นไดสตาร์ทไม่มีฟิวส์ <laughs> เนี่ยเราจะเนี่ยต้องถอดพวกตัวนี้ดูนะครับปลั๊กพวกนี้ บางทีมันอยู่ใกล้พัดลมนะครับอาจจะมีขี้เกลือขึ้นบ้างอะไรบ้างนะ เนี่ยไหนๆก็รื้อแล้วก็ต้องถอดเนี่ยต้องไล่ถอดปลั๊กดูนะครับว่ามันมีขี้เกลือขึ้นตรงไหนอีกไหมนะครับ กล่องพวกนี้ก็เยอะมากเลยนี่ อะไรนะคอมพิวเตอร์ easy AC Outer Mirror กระจกมองข้าง control นี่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างแล้วก็ control เกี่ยวกับเรื่องพวก ต่อเนื่องสืบจากพวกกันขโมยด้วยมันจะพ่วงกันหมดเลยนะ นี่ก็เป็นสวิตช์เกะ สวิตช์ไฟเกะ ส่วนอันนี้กล่องอะไรก็ไม่รู้ สายใหญ่ๆ ก็เบื้องต้นแค่นี้ ไปดูแผง ว่ามันรั่วจริงไหมครับ เรือไปแล้วบุ๊บออกมาแล้ว คัมรี่นะครับ ก็ปกติที่จริงๆเลยปกติจะรื้อออกมาทั้งโครงนะครับ จะรื้อออกมาทั้งโครงนะฮะถอด แกนคอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ยกออกมาทั้งชุดนะฮะ มันถอดได้ครับถอดทั้งชุดมันจะมีน็อตเบอร์10ล็อกข้างนอกอ่ะอีก2ตัวซ้ายขวานะครับ ผมเคยถอดมันถอดมาแล้วนะครับจนแบบว่าไม่อยากจะถอดแล้ว <laughs> นะครับ อันเนี้ยมันจำเป็นต้องถอดแยกชิ้นแบบนี้นะครับ ทุกทีผมรื้อออกมาข้างนอกนะ รื้อยกชุดแต่อันนี้อุปกรณ์เสริมมันโยงไปข้างหลังด้วยไปข้างหน้าด้วยหลายชิ้นนะครับ ถ้าเราถอดแล้วยกทั้งชุดก็คือต้องมาเดินใหม่ นี่ไอ้ห้อยๆเนี่ยไอ้ห้อยๆเนี่ยอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ GPS อุปกรณ์ติดตามตัว ฝังไว้สลึกเชียร์ รู้เลยแหละ GPS เนี่ย นะครับอุปกรณ์ติดตามตัว <laughs> ซ่อนนะครับ ไม่มีโอกาสจะได้ไปดึงออกเลยนะครับพวกนี้ต่อให้ดึงปลั๊กออกก็อยู่เป็นเดือนๆนะครับ ไปดูแผงดูตู้กัน นี่ครับ ยังใหญ่ ตู้แอร์พร้อมฮีเตอร์นะครับท่อฮีเตอร์นี่ ใช้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนจากในเครื่องยนต์นะครับมา ใช้ร่วมกับระบบแอร์นะครับปรับร้อนปรับเย็น แอร์เนี่ยรั่วออกมาจากในนี้เลยนะ ตอนที่เขาเติมน้ำยาออกมาเนี่ยล่าสุดนี่เติมมาปุ๊บมันฟุ้งออกมานะครับเดี๋ยวนะ นี่มันฟุ้งออกมานี่เลยนะนี่รอยนี่ นี่ครับฟุ้งออกมานี่เลยนะ เนี่ยดำๆเนี่ย เปียกเต็มเลยนะครับ เนี่ยมันเปียกเต็มเลยน้ำยาแอร์ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะถอดดูนะครับถอดดูว่า รั่วตรงนี้ หรือว่ารั่วในตู้นะครับ แต่ที่รู้ครับนี่ครับ นี่ น้ำมันนะครับนี่ ครับน้ำมันครับไม่ใช่น้ำนะครับ รถคันนี้จอด <laughs> จะเดือนแล้วนะครับถ้าเป็นน้ำแห้งไปแล้วนะนี่เปียกอย่างนี้เลยเนี่ยมันแผลบเลยนะครับ นี่มันแผลบเลยนะ นี่ครับ น้ำมันนะครับ ก็คง ไม่ยากหรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับสักครู่ นี่ครับ เลือกมาแล้วนะครับ นี่เขียวเลย รั่วนะ รั่วนะครับ ตีดเรียบร้อยไม่เหลือ นี่ครับ รั่วหมดเลยเปียกหมดเลยเนี่ย เปียกหมดเลยครับ เปียกหมดเลยไม่เหลือแล้วนี่ น้ำมันครับน้ำมัน เดี๋ยวไปซื้อก่อนไม่รู้มีหรือเปล่านะครับของเดนโซ่ จะมีหรือเปล่า